คุณผู้ชมครับเพิ่งจัดรายการเสร็จนะครับ TNN ประเด็นใหญ่นะฮะวันนี้รายงานสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ทั้งรายการเลยนะครับเราต้องตระหนักรู้กับโควิด สิบเก้า นะครับเริ่มต้นด้วยตัวเราเองนะครับหมั่นล้างมือบ่อยๆทำให้เราห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ได้ไปหยิบจับอะไรนั้นก็ต้องรีบล้างมือนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก่อนจัดรายการก็ล้างมือหลังจากรายการก็ต้องล้างมือนะครับด้วยแอลกอฮอล์เจลซึ่งมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปผมเลือกใช้นะครับ Icon Hand Sanitizer แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและที่ชอบมากก็คือมีส่วนผสมของอะโลเวล่าด้วยเวลาล้างมือครับคุณผู้ชมเจลเป็นเจลสีใสนะฮะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยปกติแล้วเวลาล้างมือแอลกอฮอล์เจลเนี่ยเราจะรู้สึกถึงมือที่แห้งกร้านแต่ถ้าล้างกับเนี่ยของไอคอนนะครับมือของเราชุ่มชื่นด้วยแล้วก็ปราศจากโควิดด้วยนะครับอย่าลืมล้างมือด้วยกันนะฮะ